อยากเป็นนายหน้าขายสกินแคร์แต่ทำคลิปรีวิวไม่เป็นไม่ใช่ปัญหา เผยเทคนิคนายหน้าเงินล้านด้วยเซลเพจ อี พี สี่ สวัสดีครับเพื่อนๆนักขายทุกคน เป็นไงกันบ้างครับ วันนี้ยอดวิวดีไหม ถ้าพูดถึงเจลล้างหน้าสำหรับคนเป็นสิว ผลิตภัณฑ์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดตัวหนึ่งก็คือ naturista เจลล้างหน้า ทีทรี ซึ่งมียอดขายติดอันดับในหลายแพลตฟอร์ม วันนี้เราจะมาสร้างเซลเพจให้กับสินค้าตัวนี้ในเวลาไม่เกิน ห้า นาที สำหรับการสร้างเซลเพจขายสินค้ามีข้อดีหลายอย่าง คุณไม่ต้องทำคลิปรีวิว แน่นอนว่าสินค้ากลุ่มสกินแคร์ไม่ใช่ทุกคนจะทำรีวิวได้ เพราะต้องใช้หน้าตาของเรามารีวิวนั่นเอง ฉะนั้นเซลเพจจึงเป็นทางออกสำหรับนายหน้าที่อยากขายสกินแคร์และไม่อยากทำคลิปรีวิว ว่าแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากเข้าเว็บ mepage ดอท เน็ต แล้วก็เข้าสู่ระบบ กดเมนูเพจ กด Add New Page ใส่ชื่อสินค้าและรายละเอียดลงไป กด Publish เสร็จแล้วกด Edit with Elementor กด Add Template เลือก My Template ใส่รหัส Template ในช่องค้นหา กด Insert และกด Apply ใส่โลโก้ร้าน ใส่ชื่อร้าน เลื่อนลงมาด้านล่าง และใส่ลิงก์นายหน้าลงไป เสร็จแล้วกด Publish ก็เป็นอันเสร็จสามารถนำลิงก์เว็บไปโปรโมทได้เลย ไหนเราไปดูเซลเพจที่ทำเสร็จแล้วว่าเป็นยังไง มีเมนูข้อมูลสินค้า เมนูรีวิวจากผู้ใช้ และเมนูสั่งซื้อสินค้า ซึ่งมีให้คุณเลือกทั้งแบบใส่ลิงก์ในหน้า Affiliate ที่ใส่ได้ทุกแพลตฟอร์ม และแบบร้านขายเอง นอกจากนั้นยังมีเมนูสอบถามที่เราจะใส่ลิงก์ไลน์เพื่อให้ลูกค้าติดต่อเราได้ ง่ายมากใช่ไหมครับ ใครอยากเริ่มลองเลยที่ mepage ดอท เน็ต และถ้าอยากได้รหัสส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลองถามคนที่แนะนำคุณ หรือดูใต้คอมเมนต์ ถ้าอยากให้ผมทำเซลเพจสินค้าตัวไหน ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ